รวมผลิตภัณฑ์และบริการที่ Google ปิดตัวไปนะครับในปี 2022 ที่ผ่านมา ใครเคยใช้ตัวไหนแล้วพอข้ามปี 2023 มาใช้ไม่ได้ เดี๋ยวผมสรุปให้ครับ เว็บไซต์ Android Police นะครับได้รวบรวมรายชื่อผลิตภัณฑ์และบริการของ Google ที่ปิดตัวลงไปในปีที่ผ่านมานะครับปี 2022 ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่า Google เนี่ยเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่า Google Labs นะฮะก็เป็นเหมือนห้องทดลองของเขา แล้วเขาก็จะมีทีมงานที่พัฒนาฟีเจอร์ใหม่ๆ เข้ามาอยู่ใน lab นี้ก่อน ตัวไหนดีก็จะออกมาเป็นบริการให้คนได้ใช้กัน บางคนเป็น Developer ก็ได้ใช้ตั้งแต่ใน Google Lab เลย บางคนออกมาเป็น Release แล้วก็ค่อยได้ใช้ แล้วบริการบางตัวใช้ไป คนใช้น้อย feedback ไม่ดี ประสิทธิภาพไม่ดี Google ก็ปิดไปเลยดื้อๆนะครับเลิกคือเลิกทำไปเลย Google เนี่ยเป็นบริษัทที่ไม่ยื้อไม่ร่ำไร แล้วก็ไม่งี่เง่านะครับ อันไหนไม่ดีเขาปิดทิ้งไปเลย เพราะเขามีสิ่งที่ต้องทำเยอะแยะมากมาย เขามีบริการเยอะแยะมากมายของเขา อันไหนไม่ดีเขาปิดทิ้งเลยนะครับเรามาดูปีที่ผ่านมาปิดอะไรไปบ้าง บางอันเนี่ยผมเรียนตามตรงเลยนะ ผมยังไม่เคยใช้เลย แล้วไม่เคยรู้ด้วยมันคืออะไร เพราะฉะนั้นอาจจะอธิบายไม่ถูกต้องนะครับ บางอันก็ไม่ได้มีในประเทศไทย ตัวแรกคือ Google Cameos ตัวนี้เขาบอกว่าอันนี้ไม่มีในบ้านเราแน่ๆ แล้วก็น่าจะไม่เคยมีใครใช้ เขาบอกเป็นบริการให้คนมีชื่อเสียงนะครับ เพิ่มคำตอบจากเจ้าตัวโดยตรงในหน้าผล Search มันน่าจะเป็นแอป Cameo นะอยู่ใน Chrome OS อะไรสักอย่าง แล้วก็สำหรับพวก Influencer คือเวลามีใครมาถามอะไรเราเนี่ย เขา Search ใน Google Search แล้วมันอาจจะยิงตรงมาที่เขาถ้ามัน relate เขา แล้วเขาก็สามารถตอบคำถามนั้นเข้าไปได้ เหมือนเป็น FAQ ของคนมีชื่อเสียงนะฮะ ซึ่งเราก็ไม่เคยใช้ และเราก็ไม่เคยได้ใช้นะครับ อันที่ 2 คือ Google Snapshot อันนี้จะเป็นเหมือนการแสดงผลข้อมูลรวมว่าเราใช้บริการอะไรจาก Google บ้างนะครับ แล้วเราก็สรุปเป็นผลรวมมาให้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเคยอยู่ใน Google Assistant ตอนนี้ก็ไม่มีแล้ว หรือว่า Google Assistant เลิกสรุปให้เราแล้วนั่นเอง ยังมีอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ ต่อมาเป็น Google Duo ครับ เป็นบริการวิดีโอแชทนะฮะ ซึ่งของ Google เขาทำออกมาพร้อมๆกันกับไอตัวนี้แหละอะไรนะ Google Duplex เนาะกับ Google Duo นะครับ คล้ายๆกัน Duo เนี่ยย้ายไปรวมกับ Google Meet เรียบร้อยนะครับ Google Meet ก็ตอนนี้เหมือนมีฟีเจอร์เพิ่มขึ้น แล้วใครที่เคยใช้ Duo ก็คุณไปใช้ใน Meet ต่อได้นะครับ ต่อมาอีกอันหนึ่งที่ผมงงแล้วผมก็ยังไม่ได้ใช้ด้วย นั่นคือ Android Auto หนึ่งคือผมใช้แต่ iPhone 2 รถยนต์ผมเป็นรถ 90 ยังไม่มีหน้าจอ Android เลย <laughs> จะมีของภรรยาไม่รู้คันนั้นเป็น CRV ไม่รู้มี Android Auto หรือเปล่าแต่ภรรยาก็ใช้แต่ iPhone นี่เสียบแต่ Apple CarPlay นะฮะก็เลยคิดว่างงๆอยู่นะฮะเขาบอก Android Auto บนมือถือไม่มีแล้ว เปลี่ยนไปใช้เป็น Assistant Driving Mode แทนนะครับแล้วในเว็บไซต์บอกนันเนี่ยนะฮะคนที่มาคอมเมนต์ข้างล่างนะครับคุณซูโม่กิ๊กโอ้โหชื่อคุณซูโม่กิ๊กด้วยนะเขาบอกว่า Assistant Driving Mode ก็ไปแล้วเหมือนกันครับ <laughs> เดี๋ยวตกลงมันไปซ้อนไปแล้วเลยนะซ้อนกัน2ที อันต่อมายิ่งงงกว่า Chrome Apps ครับ อันนี้ไม่รู้จักเลยเขาบอกปิดตัวอย่างเป็นทางการในปี 2022 ที่ผ่านมา มันเหมือนเป็น API อ่ะที่เราจะไปดึงข้อมูลอะไรสักอย่างหนึ่งจากเบราว์เซอร์ Chrome แล้วก็ให้มาทำเป็นแอปพลิเคชัน หรือให้มันแสดงผลในข้อมูลนั้นๆได้นะครับ อันนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ ต่อมาเป็น Google My Business อันนี้รู้จัก โอ้โห พูดมา 4-5 อันเนี่ย แทบไม่รู้จักเลยนะ <laughs> Google My Business ก็คือเวลาเราทำธุรกิจอะไรนะครับ เรา register เข้าไปใน Google เพื่อให้คนอื่นค้นหาเราได้ เช่น ค้นหาบริษัทล้ำหน้าโชว์จำกัดถ้าเราใส่เข้าไปใน Google My Business นะครับ เราก็จะมีว่าชื่อบริษัทอะไรเบอร์ติดต่ออยู่ที่ไหนสำนักงานอยู่ที่ไหนที่อยู่ มีแผนที่ไหมใส่ปัก pin map ลงไป ใช่ไหมครับ อันนี้คือ Google My Business เป็นบริการที่ Google เหมือนให้เราใช้ฟรีอะนะครับ แต่ถ้าเราอยากใช้มากกว่านั้น มันก็จะมีเป็นแพ็กเกจ มีเป็น solution ให้เราเสียเงินเป็นรายเดือนรายปี เช่น อยากต้องการพื้นที่เก็บไฟล์ด้วยไหมก็ไปรวมกับ Google One อยากได้บริการอีเมลเป็นโดเมนของคุณไหม @techoffside.com อะไรเงี้ยก็ทำได้ มันรวมอยู่ในนี้ครับ อยู่ใน My Business ตอนนี้นะครับเขาบอกว่าใครที่เคยใช้ Google My Business คุณไปแก้ไขข้อมูล เช่น ข้อมูลเรื่องพิกัดสถานที่คุณไปแก้ในแมปได้เลย คนที่เคยบันทึกแล้ว ถ้าคนไม่เคยบันทึก ผมก็คิดว่าคุณพิมพ์ใหม่ แล้วคุณก็ตั้งชื่อธุรกิจคุณไปเลย ส่วนรายละเอียดที่เป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่แผนที่ คุณก็ไปใส่ใน Google Search คือเขาสลายร่างมันสลาย Google My Business แต่ว่ามันก็ไปอยู่ในแมปไปอยู่ใน Google Search นะครับ ไปใช้บริการที่นั่นแทนได้ ไม่ได้หายไปไหน อาจจะหายากสักนิดหนึ่ง ไม่รู้ว่าเมนูมันเป็นยังไง ต่อมาคือ YouTube Go YouTube Go ก็ไม่มีแล้วนะครับ ก็คนที่ซื้อมือถือแบบถูกๆ สมัยก่อนจะมี YouTube Go ที่กินแรมน้อยๆทำให้เล่นวิดีโอได้ไหลลื่น แต่วิดีโอก็อาจจะถูกจำกัดว่าเล่นได้แค่ 720p มั่งในบางพื้นที่ หรือว่าถ้าเน็ตไม่ถึงจริงๆเนี่ยมันจะเล่นไม่ได้ละเอียดมาก มันจะเหลือ 360p ด้วยซ้ำนะฮะ ตอนนี้ YouTube Go ก็ไม่มีแล้วนะครับ ความสามารถทั้งหมดถึง YouTube Go ยัดเข้าไปใน YouTube ก็คือคุณลง YouTube ตัวหลักเลย แล้วถ้าเน็ตคุณไม่ดีเดี๋ยวมัน reduce ตัววิดีโอให้เองนะครับ มันย่อขนาดให้เองโดยอัตโนมัติเลยนะครับ Google Survey นี่บริการสำรวจวิจัยตลาดสำหรับลูกค้าองค์กร อันนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าไปทำแทนที่ไหนนะ ไม่มีใครบอกด้วย <laughs> อยู่ดีๆก็เลิกไปน่าจะไม่ work นะครับ Google Hangout โอ้โห เป็นประชุมสายเนาะเป็นวิดีโอคอลประชุมกันนะฮะ สมัยก่อนใช้กันเยอะมากนะครับเขาวางแผนปิดตัวกันตั้งแต่ปี 2020 ตั้งแต่โควิดนะครับ แล้วก็ปิดตัวครบเรียบร้อย ตอนนี้ Hangout ก็ไปรวมกับ Google Meet แล้วนะฮะ ต่อมาคือ Google Duplex จำได้ไหม เปิดตัวมา 2 ปีที่แล้ว ให้ Google Duplex เนี่ยให้ AI โทรไปจองร้านทำผมนะ เป็นเสียงพูดโทรศัพท์เลย ฮัลโหล ดิฉันต้องการจะทำผมจองร้านทำผมในเวลาวันอังคารค่ะ เจ้าของร้านทำผมบอกว่าเออไม่ได้ค่ะ ร้านวันอังคารเราคิวเต็ม เป็นวันพุธแทนได้ไหม AI มันมีคำนี้ด้วยนะทำให้ฮือฮาทั้งงานทั้ง Google I/O เลย AI มันแบบว่า เออในขณะที่มันเออเนี่ยมันวิ่งไปดูใน Google Calendar ของเจ้าคนที่สั่งงานมันมา แล้วไปดูว่าวันพุธว่างไหม เออวันพุธว่างค่ะ แต่ว่าได้ถึงแค่ 10โมงเช้าถึงเที่ยงนะ เจ้าของร้านทำผมบอกว่าโอเค งั้นเดี๋ยวเราจะ book เวลา 10โมงเช้าให้คุณ ขอบคุณค่ะ วางหูไปปุ๊บ เจ้าของร้านทำผมยังไม่รู้เลยว่านั่นคือ AI ของ Google Duplex เป็นเสียงคนพูดแล้วมีเออด้วย <laughs> ในงานนี่ฮือฮากันมาก เดี๋ยว AI เดี๋ยวนี้มันเออได้ด้วยอ่ะเวลามันคิดอะไรอยู่หรือมันวิ่งไปเช็คอะไรอยู่เนี่ย มันก็อาจจะวิ่งไปเช็คเจ้าของไง ซึ่งมันไม่ได้ไปถามเจ้าของนะ มันไปดู Google Calendar เออ มันก็เออไง เออถ่วงเวลา เออ ทุกคนฮือฮามากช็อตนี้นะฮะ แล้วก็ต่อมาคือ Google Trade It อันนี้ไม่รู้เรื่องเลย บริการภายใต้โครงการ Area 120 สำหรับส่งวิดีโอโต้ตอบกันไปมาแทนการประชุมวิดีโอคอล โอ้โห อัพวิดีโอไป ไอ้ฝั่งนู้นดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเสร็จถ่ายวิดีโอตอบกลับอัปโหลดกลับมานะ ผมว่า 3 วันกว่าจะอัปโหลดดาวน์โหลดเสร็จกว่าจะคุยกันรู้เรื่อง <laughs> น่าจะปิดไปตั้งนานแล้ว ไม่น่าอยู่รอดนะฮะ เอาไว้ 6G แล้วค่อยมาว่ากันใหม่ สุดท้ายคือ YouTube Original นี่ ไม่รู้ใครเคยดูไหม ผมว่าในเมืองนอกมี ในบ้านเราน่าจะยังไม่มีใครจ้างเนาะมันคือบริการที่ YouTube พยายามที่จะทำขึ้นมาสู้พวก Netflix สู้เพื่อพวก Amazon Prime สู้พวก Disney Plus เนาะ คือพยายามจะทำตัวเป็นเขาเรียกอะไร OTT อ่ะ <laughs> พยายามจะทำตัวเป็นผู้ผลิตคอนเทนต์เพื่อให้ผู้ชมรับชมไงก็เหมือนกับไปจ้างช่องดังๆเนาะไปจ้างมาร์คบราวนี่มั่งอะไรเนี่ย จ้างให้ผลิตรายการขึ้นมาแล้วก็ทำซึ่งไม่จำเป็นเลย Google เนี่ยคือต้นแบบของสตรีมมิ่งที่ไม่ต้องไปจ้างใครทำคอนเทนต์ให้ตัวเอง คนทั้งโลกเนี่ยยินดีที่จะทำคลิปของตัวเอง อย่างเช่นผมทำคลิปของตัวเองแล้วโยนขึ้นมาใน YouTube แล้วมีคนดู YouTube ไม่เคยต้องเสียอะไร YouTube โฆษณาแล้วเอาส่วนแบ่งไปจากเราด้วย YouTube ได้รายได้จากเราด้วย โดยที่ไม่ต้องทำอะไรสักบาทเลยทำแพลตฟอร์มรอไว้เฉยๆ อยู่ดีๆจะไปเสียเงินจ้างคนอื่นมาทำคอนเทนต์ทำไม เพราะไอ้คนนั้นน่ะต่อให้เราไม่จ้างมันก็ทำอยู่แล้ว <laughs> นะแล้วแหมก่อนจะปิดตัวเนี่ยน่าจะจ้างพี่หลามบ้างสักคลิป2คลิปขอคิดสักคลิปละ 5-6 แสนบาทพอ ไม่แพงคนกันเอง <laughs> ทั้งหมดนี้นะครับคือบริการที่ Google ได้ปิดตัวไปในปี 2022 ที่ผ่านมาแล้วก็ คาดว่าปีนี้ก็คงจะมีผลงานใหม่ๆของ Google Labs ออกมาเรื่อยๆนะครับใครสนใจเนี่ยผมแนะนำนะคุณ search คำว่า Google Labs นะฮะแล้วคุณเข้าไปดูมันจะมีบริการที่ยังไม่เปิดเป็น release มาตรฐานนะครับมีเยอะมากคุณเข้าไปดูแล้วคุณไปลองใช้ดูได้บางอันก็ยังมี bug บางอันก็ยังไม่สมบูรณ์นะฮะหลายตัวผมชอบมากแล้วก็ใช้ไปใช้มามันก็ไปรวมอยู่กับตัวแอปหลักหรือฟีเจอร์หลักหรือไปรวมกับแอปนู้นแอปนี้ชื่อนู้นชื่อนี้เปลี่ยนชื่อกันไปหลายตัวดีนะครับลองใช้ดูแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าคุณทันสมัยมากขึ้นได้ใช้เป็นคนแรกๆลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งโอ้โหอันนี้เรื่องใหญ่เลยนะครับ บริการอีกอันหนึ่งที่ Google จะปิดให้บริการนะฮะแล้วบอกว่าน่าจะเป็นที่จดจำมากที่สุดในปีที่ผ่านมานั่นก็คือบริการเกมสตรีมมิ่งบนเครื่อง Stadia <laughs> ผม รออยู่ว่าเมื่อไหร่มันจะเปิดให้บริการในประเทศไทยนะเขาเห็นเขาไปเปิดประเทศนู้นประเทศนี้ในญี่ปุ่นมีในอเมริกามี ในหลายๆประเทศมี รออยู่ว่าเมื่อไหร่จะเปิดในประเทศไทยยังไม่ทันเปิดเลยครับ Stadia เจ๊งแล้วครับปิดเรียบร้อยครับไม่มีตอนนี้คนที่ถือฮาร์ดแวร์ของ Stadia นะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าจอหรือจอยนะครับน่าจะคามือกันหลายคนเลยทีเดียว <laughs> โชคดีนะ Stadia
ล้ำหน้าโชว์